สวัสดีค่ะกระต่ายวันนี้มาแชร์วิธีการทำหมวกทรงนี้ค่ะ Bucket Hat สุดฮิตนะคะ เป็น Summer Hat ที่แบบฮิตมากๆนะคะ แต่ว่าครั้นจะไปซื้อนะคะแต่มองว่านาทีนี้เก็บไว้ก่อนทำเองดีกว่า DIY เราถนัดงาน DIY นะคะ เราจะต้องมาลองทำหมวกใบแรกของเรานะคะ อันนี้ก็แบบ beginner จริงๆ พูดถึงก็ทำได้นะคะ เพราะแต่ก็ถือว่าเป็นคนตัดเย็บแบบระดับ beginner นะคะ ไม่ยากเกินไปค่ะ สามารถทำได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วย นี่เลยค่ะ อันดับแรกแต่มาพูดถึงอุปกรณ์เลยแล้วกันเข้าเรื่อง อุปกรณ์อย่างแรกที่ต้องมีนะคะคือ pattern ค่ะ ตัวนี้มันเป็น pattern แบบสำเร็จรูปนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากตัดตามนะคะ เดี๋ยวได้จะลงลิงก์ไว้ให้ใน bio ด้วยนะคะ ก็ลองไปกดดูนะคะ แล้วก็ทำตามค่ะไม่ยากเลยนะคะ มี 3 ไซส์ให้เลือกตั้งแต่ small จนถึง large นะคะ แต่ว่าต่ายลองตัดเป็นไซส์ small กับ large แล้วนะคะ large แต่ว่าอาจจะใหญ่ไปสำหรับศีรษะคนไทยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นใบ small นะคะกำลังน่ารักเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยสามารถใส่ได้ถึง 2 ด้านเลิศมากๆเลยนะคะ เราสามารถหาผ้าหรือว่าเศษผ้าที่เรามีนะคะ มาทำได้เลยค่ะ เสื้อผ้าเก่าณเวลาเนี้ยที่เรามีเวลาว่างในการรื้อนะคะ เอาออกมาเลยค่ะ เลือกเลยค่ะว่าเราอยากจะทำผ้าไหน แต่แนะนำว่าผ้าสำหรับหมวกทำหมวกเนี่ยก็อาจจะต้องมีเนื้อที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะคะ ถ้านิ่มจนเกินไปเวลาเย็บประกบกันมันก็อาจจะสัดส่วนอาจจะแบบไม่ค่อยเข้ากันนะคะ ใบเนี้ยที่แต่ทำออกมานะคะ เป็นผ้าที่ค่อนข้างอันนึงบางแล้วก็อันนึงหนานะคะ เพราะฉะนั้นแต่ก็เลยต้องมีตัวช่วยนะคะอันดับ2อุปกรณ์ผ้ากาวเวโรนานะคะ ตัวนี้แต่ใช้เป็นผ้ากาวเวโรนานะคะ แต่สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ สั่งตามใน Shopee Lazada พวกนี้มีหมดนะคะ ก็ลองเช็คดีๆค่ะว่าคะแนนร้านดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็สั่งมาเลยค่ะ ถือว่า work มากๆ แต่ซื้อมาประมาณ2หลาค่ะ หลาหนึ่งประมาณ90 เซนนะคะ แต่ก็จะเอามาแล้วก็วางทับผ้าหลักที่มันเป็นผ้าอ่อนๆทั้งหลายนะคะ จะทำให้ผ้ามีความแข็งตัว แล้วก็ไม่หยุ่นจนเกินไป แล้วก็ตัดเย็บได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อไปผ้าหลักนะคะ วันนี้แต่ใช้2สีคือสีชมพูแล้วก็สีซาตินค่ะ ซึ่งแต่จะมาอัดกาวตัวผ้าซาตินสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ เพราะผ้าตัวนี้จะหยุ่นนิดนึงนะคะ แล้วต่อไปก็คืออุปกรณ์ไม้บรรทัดนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เอาไว้ตัด pattern นะคะ และเดี๋ยวแต่จะมาแนะนำว่าจะตัด pattern ยังไงนะคะ ต่อไปกรรไกร นะคะ ต่อไป เข็มหมุด เข็มเลาะด้ายค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะต้องมีที่สำคัญมีนี่เลย จัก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 วงวงนะคะ ไม่ใช่ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ คนเย็บค่ะ เราต้องใช้ passion นะคะ การทำงานฝีมือ DIY นะคะ เราจะต้องมีความสนุกกับมันนะคะ มันเป็น challenge อย่างหนึ่งที่สนุกมากในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าสามารถเริ่มต้นทำยังไงได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยฟู่กระต่ายจะมาสอน Pattern นะคะ อย่างเมื่อสักครู่กระต่ายบอกไปแล้วนะคะว่า pattern เราเป็น pattern สำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีเวลาไต่ปริ้น A4 มาเนี่ย เขาก็จะมี 3 แผ่น อันนี้นะคะ มี 3 แผ่นประมาณนี้นะคะ แต่นี่คือชิ้นที่ต่ายตัดหมวกไปแล้ว 1 ชิ้นนะคะ อันนี้ต่ายตัดออกมา ตัดตามรอยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนศีรษะใหญ่อย่างเงี้ย ต่ายมองละว่าไซส์เขาจะมี 3 ไซส์เลย pattern เนี่ยเขาจะยืดหยุ่นได้ถึง 3 ไซส์เลยก็คือ large medium และ small นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแต่คิดว่าศีรษะของคนไทยอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ small กับ medium นะคะ แต่ว่า large อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าใครมีรูปศีรษะที่ค่อนข้างแบบกลมใหญ่อะไรเงี้ย แต่ก็แนะนำให้ใส่ large ก็จะสบายๆสำหรับหมวกทรง bucket ตัวนี้นะคะ ซึ่งแบบว่า อันนี้คือแต่ที่ต่ายตัดไว้แล้วเมื่อกี้1ใบนะคะ อันนี้คือต่ายตอนแรกต่ายเลือกเป็นไซส์ large นะคะ ต่ายเลยตัดเป็นไซส์ large แบบนี้นะคะ วิธีการตัดนะคะ เราจะมาสนใจในชิ้นของ ชิ้นที่เป็น brim เขาจะเขียนว่า brim แบบนี้นะคะ ก็ แบบนี้เลย แต่ให้ดูก่อนเฉพาะชิ้น brim นะ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่ว่าเราจะเลือกไซส์เป็น medium ใช่ไหมคะ แต่แนะนำวิธีการตัดก่อน ก็ลักษณะที่แต่ตัดนะคะ อย่างตอนที่แต่ตัด large นะคะ แต่ก็จะตีสเกลมาเป็นเส้นตรงนะคะ ออกมาประมาณ brim ตัวนี้มันจะเป็นส่วนที่เป็นปีกของหมวกนะคะ ปีกของหมวกนะคะ แต่จะวัดออกมาประมาณ เพิ่ม brim มาค่ะ ให้ปีกหมวกมันกว้างขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสเอาเป็นไซส์นี้เลยก็ได้นะ ไซส์ที่เขาเอามาให้ แต่ต่ายรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อย สำหรับแต่ก็เลยจะเลือกที่จะขยายออกมาประมาณ1นิ้วนะคะ1นิ้ว 1นิ้วนี่นะคะ ออกมาตีเส้นตรงออกมาฟรึ้งนะคะเราก็ตีเส้นตรงออกมา รอบนี้แต่ทำเป็น small โทษทีค่ะ แต่ก็จะตีออกมาเป็นเส้นตรงประมาณ1นิ้วนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ ก็สามารถเอามาตีโค้งตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ก็ใช้ตัวนี้เลย แต่ใช้ตัวเดิม ที่แต่ ตัดไว้แล้วนะคะ มาช่วยในการตีเพื่อความรวดเร็ว ไม่ต้องซีเรียสว่าแบบโอ้มันจะต้องเป๊ะมากขนาดนั้นนะคะ เอาแค่แบบโอเคอะแต่ถ้าโค้งเท่ากัน คุณก็จะได้ปีกหมวกที่มันเท่ากันนะคะ เราก็จะได้ pattern ของไซส์ small แล้วเดี๋ยวเรามาตัดนะคะด้วยกรรไกรตรงส่วนนี้กันนะคะ อันนี้ได้ small แล้วนะคะ ส่วนต่อไปเราก็จะมาตัดเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นส่วนของส่วนเหนือศีรษะนะคะ top คือส่วนเหนือศีรษะนะคะ เราก็จะเลือกเป็นไซส์ small เหมือนกัน pattern เราก็ต้องตัดจาก ข้างในค่ะออกมาตรึงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น pattern ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ของเดิมแต่เลือกเป็น large นะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ เราจะมาตัดในส่วนของ side นะคะ side คือตัว body หลักเป็นกรอบหมวกที่จะครอบศีรษะของเรานะคะ side ตัวนี้นะคะ แต่ก็จะเลือกเป็น small เช่นเดียวกันค่ะ ตัดเป็น small หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน นะคะ จะมาวาง pattern เหมือนกันนะคะ ก็คืออันนี้1ชิ้น นี่2ชิ้น และนี่2ชิ้น รวมเป็น5ชิ้นค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ได้ผ้าอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เราตัดวาง pattern เมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่เราจะใส่ขึ้นมานะคะ เป็นด้านซาตินสีน้ำเงินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผ้ากาวกันนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้ากาวเวโรนานะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือด้านนี้ ด้านที่เป็นเงาเงาเลื่อมๆเนี่ย เลื่อมๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นด้านที่เป็นกาวที่เราจะต้องรีดนะคะ อันนี้ก็มือใหม่เหมือนกัน เพราะเป็นการใช้ผ้ากาวครั้งแรก แล้วเดี๋ยวจะรีวิวการรีดผ้ากาวให้ดูด้วยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นด้านที่ด้านนอกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านที่ประกบกับผ้าฝั่งที่เป็นฝั่งผิดนะคะ โอเค ไปโลด เราก็จะมาตัดลักษณะเดียวกับ pattern 3ชิ้นเมื่อสักครู่นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะได้ผ้าหลักที่ซ้อนผ้ากาวนะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดผ้ากาวกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีดผ้ากาวกัน จับให้ดีๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือถ้ารีดแล้วก็ติดเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ pattern นะคะ ของผ้าหลัก1ด้านนะคะ ที่ประกบกับตัวกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือไต่รีดกาวแล้วก็ตัดขอบให้เรียบร้อยนะคะ ให้ขอบกาวเท่ากับขอบของผ้าหลักนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นชิ้นงานโดยการที่เราจะมาเริ่มประกบจากชิ้น top นะคะ กับชิ้น side เข้าด้วยกันนะคะ อันดับแรกนะคะ คือต่ายจะให้ใช้ กับด้านกาวก่อนนะคะ เราต้องกลับด้านกาวประกบชิ้น side นะคะ ประกบชิ้น side เดี๋ยวแป๊บนึง ประกบชิ้น side นะคะ กับชิ้น side เข้าด้วยกัน ผ้าอาจจะมีเหลื่อมๆกันบ้างนะคะ ตอนที่เราตัดเพราะเนื่องจากว่าผ้ามันค่อนข้างจะเป็นผ้าที่ยืดหยุ่นสูงนะคะ เพราะฉะนั้นต่ายก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องเอามาอัดกาวก่อนนะคะ เพื่อให้ผ้ามันมีความหยุ่นน้อยหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นทรงมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมากลัดด้วยเข็มหมุดนะคะ พอต่ายเอา pattern ทั้ง2อันเอาใช้ด้านกาวนะคะ เพราะว่าเราจะเย็บฝั่งที่เป็นด้านกาวแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมากลับผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาด้านสวยไว้ด้านในนะคะ แล้วก็กลัดด้วยเข็มหมุดเพื่อเตรียมเย็บนะคะ แต่มาสังเกตว่า <laughs> เนื่องจากว่าผ้าตัวนี้มันหยุ่นสูงมากๆเลย ก็เลยเป็นสาเหตุให้พอไต่กาวปุ๊บ แต่ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าต่ายตัดไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาแก้งานโดยการที่ก่อนที่จะขึ้นเย็บนะคะ โดยการที่ต่ายจะตัดให้มันเท่ากันนิดนึงนะคะ เพื่อช่วยให้งานมันดูโอเคมากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันนะคะกับผ้าตัวสีชมพูนะคะ ที่จะเอามาประกบกันนะคะ ต่ายก็จะกลัดเข็มหมุดแบบนี้เหมือนกันนะคะ เอาด้านที่ผิดออกนะคะ แล้วก็เราก็กัดด้านที่ถูกไว้ด้านในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมากลับผ้ากันนะคะ ทั้งหมดเลย นี่นะคะ ไต่ก็จะเดี๋ยวมารีดกันนิดนึงนะคะ ให้มุมมันแบบมีความคมมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หมวกที่มันมีความเรียบขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกบชิ้นงานกันทั้งสองอันนะคะ เราจะกลับชิ้นงานด้านหนึ่งนะคะ ชนกับชิ้นงานด้านหนึ่งนะคะ ก็คือกลับด้านสวยกับด้านสวยชนกันนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาประกบหมวกเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อเย็บหมวกสองฝั่งนะคะ ติดกันนะคะ ก็คือแต่จะเอาด้านที่เป็นด้านสวยนะคะ กับด้านสวยนะคะ ชนกันลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วให้ตะเข็บเขาอยู่บริเวณจุดเดียวกันนะคะ ตะเข็บก็คือตะเข็บอันนี้นะคะ กับตะเข็บอันนี้นะคะ อยู่ชนกันทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีตะเข็บสองฝั่งทั้งสองใบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเย็บซิลตรงนี้กันค่ะ เราจะมาซิลรอบตรงนี้เลยค่ะ แล้วเราจะเหลือรูไว้สักประมาณ1นิ้วนะคะ เพื่อกลับผ้านะคะ เราจะซิลรอบตรงนี้นะคะ เข้ามาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ จากขอบนะคะ แล้วก็เหลือช่องไว้ประมาณ1นิ้วนะคะสำหรับกลับผ้า เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ อันนี้นะคะก็ได้กลับผ้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเหลือช่อง1ช่องไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จนะคะ เรากลับผ้ามานะคะ เราก็จะได้หมวกที่สามารถใช้ได้2ด้านแบบนี้เพื่อนๆ นี่ เมื่อกี้เรากลับผ้านะคะ จากส่วนที่เราเย็บเป็นตะเข็บตรงนี้นะคะ ตรงรูนี้นะคะ เหลือที่เราเหลือไว้นิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็นทรงหมวกแบบนี้เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีดให้มันดูเรียบร้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาเก็บงานตรงช่องที่เป็นรูตรงที่กลับผ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ฮัลโหล นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ หมวกทรง bucket hat นะคะ reusable นะคะ สามารถใส่ได้2ด้านนะคะ เป็นสีที่เอาที่เราชอบเลยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ใส่ไปเที่ยวทะเลได้นะคะ สามารถกลับปีกหมวกได้นะคะ เพื่อให้แบบว่ามันมีลูกเล่นนะคะ ถ้าใครมีผ้าที่มีลวดลายน่ารักฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นผ้าเรียบ อีกฝั่งนึงจะเป็นลวดลายนะคะ ก็น่ารักมากๆ เราสามารถใส่กลับด้านอย่างนี้ได้นะคะ ใส่ไปทะเล imagine ว่าเราอยู่ทะเลนะคะก็เลิศค่ะ อันนี้นะคะลองมาทำดูกันเล่นๆค่ะ แต่ว่า beginner ทำได้อยู่ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ อาจจะต้องใจเย็นนิดนึง แต่ก็ใช้เวลาตัดหมวกใบแรกนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ2ชั่วโมงเต็มนะคะ สำหรับอันนี้เป็นใบที่2แล้วนะคะ ใบที่2ก็อยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะคือถ้าเรามีความชำนาญมากขึ้นเราก็จะทำได้ไวมากขึ้นนะคะแล้วก็สนุกกับมันค่ะไม่ต้องเครียดค่ะช่วงนี้นะคะก็ทำไปพัฒนาตัวเองนะคะเลิศง่ายมากแล้วก็เก๋ๆมีหมวกใส่เก๋ๆกรุบๆกันด้วยนะคะในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะเดี๋ยวหลังจากหมดสถานการณ์นี้นะคะเราก็จะได้เอาหมวกของเรานะคะไปโชว์ต่อสาธารณชนนะคะว่าเรามีหมวกเก๋ๆ DIY สไตล์ของเราเองนะคะใส่นะคะโดยไม่ได้เสียเงินสักบาทนะคะนอกจากลงแรงและลงฝีมือโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้กระต่ายนะคะเป็นกำลังใจให้กระต่ายนะคะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย